กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมผู้น่ารัก วันนี้ผมจะมาเล่นเหมือนเดิมจากคลิปที่แล้วที่10คิว วันนี้เราจะมาล่าชิวๆกันนะครับ ล่าชิวๆแบบไม่ต้องไปซีโลกซีหลา มาดูกัน เซิร์ฟนี้มีโปรด้วยฮะ โดนผมแล้วหนึ่งคน อุ้ยจับไม่โดนเฮ้ยใครวะ อุ้ยผมว่า จื๊บโดนหลอก มาล่าชิวๆคนอย่างซีเรื่องเสียงซีเค โอ้ยผมโดนลุมทุกคนช่วยผมด้วยโอ้ยมึงเป็นหาอะไรเนี่ย โอ้ยเป็นหาอะไร เป็นหาอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ยกูจะตายแล้ว โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว มันได้คิว2ตัวนั่นน่ะ โอ้ยเบคอน โอ้ทุกคนดูมันติดเกมนี้ดิ โอ้ยพวกเบียว ฉันแค้น แค้นแค้นกูแค้น กูแค้นกูแค้น โอ้ยทุกคนเกมปิงทุกคน โอ้ เพื่อนลบ โอ้ บอกให้หลบไม่หลบเป็นไงล่ะเพื่อน นี่ยืนอยู่นิ่งเพื่ออะไรวะ ไปดีกว่าไปละค่ะ บายบายบายเรียกเขาปาถังขยะกันทุกคน เราต้องเข้าไปแจมนี้ โอ้โหทุกคนดูเกมเนี่ย เกมบัตรซบจะจัด โอ้โหโอ้โห ไปไปดิเฮ้ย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  โอ้ โอ้ยโอ้ยทุกคนช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบคอนมันเป็นอะไรกับข้าอะ โอ้ยขี้แค้นเอ้ยมันขี้แค้นทุกคนมันขี้แค้น คอมโบ ว้ายเดี๋ยวเขาโดนล็อกคิวอ่ะ <laughs> เกมผมกากทุกคน ปิงเยอะเกินไป อุ้ย ทุกคนดูมันเล็กแต่ผมดิมันแค้นขนาดไหนอะ ดูดิทุกคนดูดิมันขี้แค้นขนาดไหนอะ ดิมันขี้แค้นขนาดไหนอะทุกคนโอ้โหดูทุกคนมันขี้แค้นจัดอะ เรียกดิ ดูดิทุกคนมันหลบได้ไงอะโคตรเวอร์ ไอ้ชิ้นนี้เป็นใครเดี๋ยวมึงเป็นใครเนี่ยไอเด็กดอยฮะไอเป็นใครนะไอ้ โอ้โหเกมผมยังกากทุกคนเกมผมปิงจาก เกมผมโคตรปิงอ่ะทุกคน คูคิวเลือด ไม่คิวหรอกเว้ย อุ้ยทุกคนดูมันเล่นดิเกมผมกากเกินไป โอ้ยทุกคนทำไมปกติเหรอวะ นี่แหมดิ ดูดิทุกคนมันคิวต้อง 2,000 กว่า ผมทับคิวผมไม่ได้เล่นนานอ่ะอย่างน้อยก็เป็นติดเหมือนในพวกยาเนี่ย ย้ายผมเล่นสตาร์บัคก็พอ ขอตีเลยเพื่อน ว้า ไอ้จะเข้ามาบัง แม่งเข้ามาบังทุกคนโคตรขัดความเจริญรุ่งเรือง สวยเพื่อน มันล้อผมทีมแน่เลยทุก ชิวๆ ทุกคนดูแค้นดิทุกคน โอ้โห ผมก็เล่นไม่เก่งเลย คิว 7,000 เมื่อก่อนก็แค่เป็นคิว ทับคิวก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะเก่งขนาดนั้นเหมือนคนอื่นอะ โอ้ย โอ้ย2,000 คิว top kill ทำไมมัน top kill มันแค่ ไอพวกคิวเยอะๆอ่ะ มันก็โคตรเก่งเลยเว้ยเพราะมันติดเกมนี้เกินไป เนี่ยทุกคนมันติดเกมนี้เกินไปเว้ยไอพวก top kill ไอพวกคิวเยอะๆอะ top kill มันน้อยเว้ย top kill มันน้อยแต่คิวมันเยอะเพราะว่ามันติดเกมนี้เกินไป โอ้โหเกมกากทุกคนเมื่อกี้ แค้นผมจัดอะ ผมจะไปเกียร์มาละ เอาตัวไปที่เลี้ยวที่สุดของผมละ ไม่ใช่โซนิกเลย โซนิกก็ใช่แหละ แต่ไซตามะมันสามารถกด ไซตามะมันขี้โกงสุดเลย ดูดูดูแค้นแค้น easy ดูดู easy ขี้แค้น ดูทุกคนดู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  อึ๊บ ไปเลยไปไกลเลยไปไกลกูเลย ไปไกลกูเลย ไปเลยไปเลยไปเลย จุ๊บ ทุกคนมันทำได้ไงวะ เนี่ยแค่นี้มันก็โดนละใช่ไหมชิวๆ เฮ้ยผมกด F เร็วทุกคนมันไม่ติดได้ไงวะโคตรรั่ว ผมต้องมาเจอกับเบคอนขี้แค้น มันชอบพูดว่า easy มันเป็นอะไรไม่รู้ ถ้ามันด่ากูกากกูของขึ้นเลยนะเว้ย เนี่ยยูเว้ยมันทำได้ไงวะทุกคนมันเล่นโปรเปล่า เอาดี เนี่ยทุกคนมันคืออะไรอ่ะ ผมฆ่าได้คิวหนึ่งผมออกเลยนะแล้วผมด่า easy ด้วย ผมรับศพมันด้วย ผมฆ่ามันได้คิวเดียวผมออกเกมอ่ะ เนี่ยทุกคนมันเค้กแค้นขนาดไหนอ่ะ มันเหมือนหิวคิวมากไหนทุกคน มาเลย ไอเลื้อนไอขี้เลื้อน โอ้ยเมื่อไหร่กูจะได้เอฟซีเรียนโหมดวะเนี่ย ไอ้นี่เล่นตึงเกิน เก็บซีเรียสหมดให้ได้ก่อน ฆ่าได้ไปแล้วกูด่า easy เลยนะคนด่า easy นะ ด่า easy เลยนะเปิดกูด้วย ผมด่า easy เลยนะผมด่า easy แล้วนะ ผมฆ่ามาแล้วผมด่า easy นะ เวลากูเก็บเกรดก่อน โอ้เกรดกูแค่นิดเดียวไอ้เหี้ยมันเก็บไม่ได้ทำไมมันเก็บยากเกินจังวะเกรดที่เจออีกแล้ว ใครวะน่ะบินอยู่บนฟ้า กูด่า easy นะ easy เหี้ย easy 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 ผมด่า easy เลยจบจบ ซี่ไปเลย easy ไปเลยกูไปเลย ติดพาทิวผมก็ไม่คิวเยอะขนาดนั้นนะคือผมไม่ได้เล่นอ่ะ คือผมไม่เก่งเลยประเด็นอ่ะ คิว top kill มันก็เป็นแค่ตัวเลขเห็นไหม ผมมาล่าคนอื่น top kill มันก็เป็นแค่ตัวเลข top kill เอาผมจีละไอ้พวกที่ top kill เยอะๆเนี่ย เขาช่วงเขาบอกว่าคิวเยอะจังวะ อุ้ย อย่า มันจะร้านคิวผมทุกคน ไอหมอลำเองเป็นไรนี่อุ้ยจะใช่หรอ ชอบไหมชอบ ดูทุกคนใครวะเนี่ย ผมเพิ่งตื่นนอนแล้วมาคลิปแล้ว ผมกลัวมันเคาน์เตอร์เอาออกเฉยเอาออกไหมอ่ะ ตัวแตกไอ้ร้านคิวผมไม่ร้านคิวผมทุกคน อุ้ยขอบคุณเพื่อน thank you ไปเลย มึงใครเนี่ย มา โอ้โหตกโคตรไปเยอะ บาดาดาดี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 จีราเฟอร์เตอร์ กะคาบิบาลาโกกุกุซีดีกาบิเบ จุ๊บ ชิวๆ ไอ้นี่มันเป็นอะไรชอบรัดคิวชาวบ้านชาวช่องเขาวะ คิวฉัน มากูคิวซะดีดิมึงจะไปหามันทำไม อุ้ย ชิบละ แดดกูไม่มี โอ้ย จบคลิปเลยปะผมคิดว่าคิวนี้ไอ้ค่ายตัวเหลืองน่าจบเลย เฮ้ยเอาดี โอเคเข้าตัวเลยละ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับที่รับชมกับฝากกดติดตามด้วยนะ แค่นี้แหละ